คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ก่อการร้ายกลางกรุงลอนดอนเมื่อคืนนี้ตามเวลาในไทยนะคะถือว่าสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลกค่ะท่ามกลางการเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยกันแบบเข้มงวดล่าสุดมาวันนี้นะคะผบ.ตร.สั่งยกระดับคุมเข้มความปลอดภัยในไทยค่ะบอกเลยนะคะว่าต้องไปดูแลจุดสำคัญที่สำคัญจะไปเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดดูแลด่านเข้าออกคนเข้าประเทศด้วยและก็บอกนะคะว่ารูปแบบของการก่อการร้ายเป็นรูปแบบใหม่ใช้คนน้อยแต่หวังผลในคนหมู่มากค่ะไปดูเหตุการณ์ล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายบริเวณโดยรอบกรุงลอนดอนนะคะใกล้กันกับบริเวณอาคารรัฐสภาค่ะคนร้ายนี่ถึงขั้นขับรถชนคนนะคะแล้วก็ไปไล่แทงตำรวจส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตล่าสุดค่ะทางฝั่งของรองโฆษก ตำรวจแห่งชาตินะคะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญค่ะออกมาระบุนะคะว่าผบ.ตร.ก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างต่อเนื่องตอนนี้สั่งการให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเกาะติดข่าวกำชับให้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดการแบบนี้ในประเทศไทยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงลอนดอนเป็นรูปแบบของการก่อการร้ายรูปแบบใหม่ที่จะใช้ผู้ปฏิบัติการน้อยแต่หวังผลเสียหายต่อคนหมู่มากรูปแบบนี้นะคะหน่วยความมั่นคงติดตามเฝ้าระวังค่ะซึ่งจากข้อมูลด้านการข่าวนะคะปรากฏว่าไม่มีนัยยะใดที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและไทยเองก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของประเทศอื่นที่จะนำมาสู่เหตุการณ์ก่อการร้ายในประเทศแต่ว่าตำรวจไทยรวมไปถึงตำรวจประเทศต่างๆโดยเฉพาะที่อังกฤษนะคะก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเพื่อดูแลความสงบปลอดภัยอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเน้นย้ำนะคะว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณใดที่น่ากังวลในประเทศไทยแต่ก็จะไม่ประมาทโดยที่ผบ.ตร.ได้สั่งการให้ยกระดับดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญต่างๆทั้งสถานที่ราชการท่าอากาศยานสถานีขนส่งแหล่งการค้าย่านธุรกิจให้เข้มข้นสั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศเพิ่มการดูแลตรวจตาเป็นพิเศษเพิ่มความถี่ในการตรวจสำหรับสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลและธุรกิจแหล่งที่พักอาศัยโดยเฉพาะแหล่งรวมตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอังกฤษนะคะป้องกันเรื่องของความปลอดภัยค่ะถึงแม้ที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าเข้มข้นกันอยู่แล้วแต่ว่าพอรอบนี้เกิดเหตุจำเป็นขึ้นก็ต้องเพิ่มความเข้มเป็นพิเศษนอกจากนี้ยังสั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.เพิ่มความเข้มในการคัดกรองบุคคลเข้าออกประเทศป้องกันการลักลอบเดินทางเข้าออกของบุคคลที่ไม่หวังดีค่ะ
ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็มีรายงานเข้ามาล่าสุดนะคะจากฝั่งของสถานทูตไทยค่ะที่ออกมาแจ้งเตือนคนไทยในกรุงลอนดอนให้ระมัดระวังรวมถึงให้หลีกเลี่ยงไปอย่างพื้นที่เสี่ยงนะคะรวมไปถึงพื้นที่ใกล้จุดกับเกิดเหตุด้วยค่ะไปดูการรายงานออกมาล่าสุดคุณผู้ชมคะจากทางสถานเอกอัครราชทูตไทยนะคะซึ่งก็บอกว่าขอให้คนไทยที่อยู่ในกรุงลอนดอนติดตามข่าวสารของทางสหราชอาณาจักรอย่างใกล้ชิดที่สำคัญนี่ไปเพิ่มความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังบริเวณที่เกิดเหตุรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นจัตุรัสรัฐสภา ถนนไวท์ฮอลล์สะพานเวสต์มินสเตอร์แอนด์แลมเบิร์ตนะคะถนนวิกตอเรียรวมไปถึงแยกที่ตัดกับบอร์ดเวย์เอ็มแบงเมนต์นะคะแล้วก็สถานีเวสต์มินสเตอร์ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงแล้วค่ะตอนนี้บอกว่าให้ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
ค่ะและทางผู้บัญชาการตำรวจกรุงลอนดอนนายบีเจแฮริงตันก็บอกว่าเหตุการณ์โจมตีกรุงลอนดอนเป็นเหตุก่อการร้ายเจ้าหน้าที่จะดำเนินการสอบสวนรับมืออย่างเต็มรูปแบบตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทั้งติดอาวุธไม่ติดอาวุธกระจายกำลังทั่วกรุงลอนดอนเพื่อเพิ่มความมั่นใจส่วนสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีในครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็น5รายแล้วรวมถึงผู้ก่อเหตุซึ่งถูกตำรวจยิงเสียชีวิตหลังจากที่ใช้มีดแทงตำรวจรายหนึ่งค่ะและมีรายงานผู้บาดเจ็บอีกประมาณ40คนส่วนในฝั่งของสหรัฐก็ออกมาแถลงการนะคะว่าตอนนี้กำลังจับตาดูสถานการณ์แล้วก็เสนอให้ความช่วยเหลือนอกจากนี้สหรัฐเองก็เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยคุมเข้มในจุดสำคัญต่างๆโดยเฉพาะย่านที่ผู้คนพลุกพล่านโดยเฉพาะมหานครนิวยอร์กของสหรัฐคุมเข้มในพื้นที่อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะตามรายงานนี่บอกว่านางเทเรซาเมย์นะคะนายกของอังกฤษนี่ถึงขั้นเรียกประชุมคณะกรรมการคอบราซึ่งก็เป็นคณะกรรมการรับมือเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นทันทีนะคะแล้วก็แหล่งข่าวจากรัฐบาลอังกฤษนี่ออกมาเปิดเผยกับสื่อด้วยนะคะว่ายังไม่มีการยกระดับเตือนภัยก่อการร้ายขั้นรุนแรงเป็นอย่างอื่นเพราะว่าฝั่งของอังกฤษเองกำหนดระดับเตือนภัยก่อการร้ายขั้นรุนแรงมาตั้งแต่ประมาณสิงหาคมปี 2014 แล้วนะคะ
ค่ะ